สวัสดีค่ะพี่แอนค่ะ วันนี้พี่แอนจะมารีวิว ผงฟอกของ yougee นะคะ ตัวนี้นะคะ ผงฟอก yougee เปลี่ยนสีผมยูเป็นนวัตกรรมใหม่ของผงฟอกนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนสีผมจากธรรมชาติให้เป็นสีผมสว่างขึ้นนะคะ ตัวนี้ โดยการใช้ผงฟอกผสมกับ developer ที่ บางคนไม่รู้นะคะ developer คืออะไร developer นี่ก็คือตัวเนี่ยค่ะไฮโดรเจนนี่แหละนะคะ ตามอัตราส่วนของเส้นผมที่เราจะทำนะคะ วิธีใช้เนี่ยใช้ผงฟอก yougee ผสม developer อัตราส่วน อะไรนะ1เหรอ
1:2
1:2นะคะ1:2คืออะไรก็เราก็จะประมาณ1ช้อนเท่ากับ อันนี้พี่แอนเอามาให้ดูนะคะ เท่ากับตัวไฮเนี่ยค่ะ2ขวดนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำ developer ที่ เราใช้กันนะคะ บางคนส่วนมากเนี่ยก็จะ ไม่เข้าใจการใช้นะคะ จะมีอยู่3แบบนะคะ ตัวนี้จะเป็น 6% 9% แล้วก็ 12% ตัว 6% เนี่ยเราจะใช้กับผมที่ อ่อนแอนะคะ ส่วนตัว 9% เราจะใช้กับผมที่อยู่ที่แบบปานกลางนะคะ ไม่อ่อนแอมาก แล้วก็ 12% เนี่ยเราจะใช้กับผมที่แข็งแรงมากเลยค่ะ บางคน ไม่เข้าใจว่า จะต้องใช้แบบไหนนะคะ ที่ให้มาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ ตัว 6% เนี่ยจะใช้กับผมอ่อนแอนะคะ เนี่ยค่ะ
ทำไมต้องเป็นผงฟอกของ yougee คะเพราะอะไร
ผงฟอก yougee เนี่ยมันเป็นแบบ
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับหนังศีรษะของเรา
ใช่เกี่ยวกับหนังศีรษะ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบ ในเรื่องถนอมหนังศีรษะด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ
เหมาะสำหรับคนแบบไหนคะ
หนังศีรษะแบบบอบบางนะคะ มันจะเป็นแบบ อะไรนะ
หนังศีรษะที่แสบเนาะ
ใช่ บางคนหนังศีรษะบอบบางต้องใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสุดธรรมชาตินะคะ
เขาไม่มีไฮโดรเจนให้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้จะไม่มีไฮโดรเจนให้ เราก็จะมาใส่แบบ ไฮโดรเจนตามที่เราต้องการไฮโดรเจนใช่
ซื้อแยกเนาะ
ซื้อแยกจะมี 3% 6% 9% แล้วก็ 12% ค่ะ
แต่ของ yougee เขาก็มีขายนะ
ใช่ของ yougee มีขายแต่คือเรา
เรามีแบบนี้เราก็เลยไม่ได้ซื้อเอาให้เขาดูหน่อย
จะ ใช่ เราก็จะซื้อเนี่ยค่ะ แบบ 6% นะคะ อันนี้จะเป็นของ ดีแคปนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น 3% ของดิโซเราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ว่าเราจะใช้ แบบไหนนะคะ มันจะเป็น เนี่ยค่ะบอกเปอร์เซ็นต์เราอยู่นะคะ เราก็จะสามารถ ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะคะว่าเส้นผมของเราสามารถใช้กับ ผงฟอกตัวไหนได้นะคะ ถ้าเราไปใช้แบบว่าถ้าว่าผมเราอ่อนแอไปใช้แบบ 12% นี่คือผมพังแน่นอนนะคะ
วิธีการลงครีมก็คือ เว้นโคน
เว้นโคนประมาณเนี่ยค่ะ ไม่ชิดโคนจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้
ทำไมถึงไม่ให้ชิดโคน
หนังศีรษะเราเนี่ยแสบได้นะคะ เราก็จะเลือกเนี่ยค่ะ ใช้เป็นตัว yougee ตัวนี้นะคะ จะถนอมหนังศีรษะแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าธรรมชาตินะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสูตรแบบอะไร
ออร์แกนิก
ใช่เป็นออร์แกนิกสำหรับ คนที่หนังศีรษะบอบบางค่ะตัวนี้นะคะ